สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน EP ที่ 189 นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยที่ @304bibew นะคะ มีตัวแอดนำหน้า 304bibew ไม่ใช่เว็บการพนันนะคะพี่ๆคะหรือสายด่วน 0834374753 นะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ จะได้ชมรูปภาพของดีของเด็ดก่อนใครเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ มาวันนี้มาในราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 เริ่มจากนะคะ อันนี้เป็นพระปุหนังนะคะ พระปุหนังเลี่ยมนะคะ เลี่ยมแบบเนี้ยเขาเรียกเลี่ยมอะไรไม่ทราบนะ เป็นโลหะหนักๆ นี่นะคะ พระปุหนังนะคะ 300 บาทนะคะ 300 บาท จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการนะ 300 บาทค่ะ 4 องค์ 1,000 นะคะ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จนะคะ วันนี้ได้พระสมเด็จมาทั้งหมด 4 องค์นะ สวยๆทั้งนั้นเลย 4 องค์นะคะ 4 องค์ นี่นะคะ เริ่มจากนะคะ พระสมเด็จรายการที่ 1 นะ อันนี้จะเป็นเหมือนปิดทองหรือทาทองคือไม่แน่ใจนะคะ เป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ นี่นะ เห็นชัดเจนไหม นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะ องค์ละ 300 บาทนะคะ 4 องค์ 1,000 สมเด็จรายการที่ 2 ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ ไม่รู้ชื่อพิมพ์นะคะ ไม่รู้ชื่อพิมพ์ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ แบบนี้นะ 300 บาทนะคะ สมเด็จรายการที่ 3 นะคะ เป็นพิมพ์นี้นะ ลงรักค่ะ อันนี้จะเป็นลงรักแบบแห้งๆเลยนะคะ รักแห้งๆเลย นี่นะ รักเก่าๆเลยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นสมเด็จรายการที่ 4 นะคะ จะเหลือบๆทองนิดนึงนะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆขาแบบนี้นะคะ 300 บาทนะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นชินราชใบเสมานะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะคะ กันน้ำมาแบบนี้นะ นี่นะคะ ชินราชใบเสมาเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ แบบนี้เลย 300 บาทนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจสายด่วนนะคะ รีบโทรปิดกันเข้ามาได้เลยนะคะ นะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เก่าๆนะคะ แบบนี้เลย สักครู่นะคะ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณเก่าๆแบบนี้เลย300บาทนะคะ300บาท รายการต่อไปนะคะเป็นพระขุนแผนกรุบ้านกลางค่ะขุนแผนกรุบ้านกลางเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ300บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นพระเขาเรียกอะไรนะวัดจุฬา อันนี้เป็นเนื้อดินนะคะวัดจุฬาหน้าหลังเหมือนกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ300บาทนะคะจะส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมใส่กรอบมาแบบนี้เลยมาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบนะคะแบบนี้นะ มาแบบนี้ก็ไปแบบนี้เลยนะคะ300บาทนะคะรายการต่อไปเป็นพระนางพญาค่ะ อันนี้เป็นพิมพ์เข่าเขาเรียกเข่าอะไร เข่าตรงนะคะพระนางพญาพิมพ์เข่าตรงแบบนี้เลยมันสภาพใช้นะคะสีสวยนะคะเห็นเม็ดแร่ชัดเจนเลยนะมวลสารชัดเจนเลย นี่นะคะ300บาทนะคะรายการต่อไป เป็นพระท่ากระดานค่ะ ท่ากระดานเนื้อชินนะคะเนื้อชิน นี่นะคะ300บาทนะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญค่ะเหรียญอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญอะไรนะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ300บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นพระปิดตาลงรักค่ะอันนี้จะเป็นพระปิดตาลงรักเก่าๆนะคะเป็นพระเนื้อผงนะนี่นะพระเนื้อผงนะคะลงรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย300บาทค่ะพี่ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อท่านเขียวนะคะพ่อท่านเขียว เป็นสีทองทองนะคะตัวเหรียญเป็นสีทองทองนะด้านหลังมียันแบบนี้นะคะปี2513นะคะปี2513แบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญสีทองทองแบบนี้นะ300บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระขุดสะค่ะพระขุดสะ แบบนี้นะคะพระขุดสะแบบนี้นะเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ300บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นพระคงค่ะพระคงอันนี้เป็นเนื้อดินนะ พระคงนะคะ เก่าๆสวยๆนะลาขึ้นเห็นชัดเจนเลยนะคะลาขึ้นเห็นชัดเจนเลยนี่นะคะ นี่นะ300บาทนะคะรายการต่อไปเป็นนางพญาค่ะนางพญาองค์เล็กไม่ทราบพิมพ์นะคะแต่รู้สึกว่าเหมือนเจ้าของเดิมเขาจะบอกว่าเป็น พิมพ์ อะไรนะอกนูนเล็กนะคะอกนูนเล็กแบบนี้นะคะ นี่นะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระเนื้อโลหะ เป็นรูป หลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะ อันเนี้ยเป็นเนื้อโลหะนะคะ เนื้อโลหะ ด้านหลังมียันนะ ด้านหลังมียัน ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อแบบนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็เป็นการตัดช่อนะคะ เห็นไหม เห็นชัดเจนนะคะ การตัดช่อแบบนี้เลย300 บาทนะคะ พี่ๆขารายการต่อไปนะคะ เป็น หลวงพ่อเพชรนะคะ หลวงพ่อเพชรแบบนี้นะ เขียวๆเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ หลวงพ่อเพชรนี่นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเอมค่ะ เหรียญหลวงพ่อเอมแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อเอมเก่าๆนะคะ ดำๆเขียวๆแบบนี้นะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระรอดนะคะ พระรอดไม่ทราบพิมพ์นะ ไม่ทราบพิมพ์ แต่เห็นหน้าตาชัดเจนแล้วก็ส่วนหูชัดเจนนะคะ รายละเอียดชัดเจนเลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลย300 บาทนะคะ พี่ๆค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรไม่ทราบ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ300 บาทเท่านั้นนะคะ300 บาทจัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ ได้มาทั้งหมด4องค์นะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นะ ได้มาทั้งหมด4องค์นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน เนี่ยนะคะ เริ่มจากหลวงพ่อเงินรายการที่1นะคะ เป็นพิมพ์นี้นะ สีสวยเก่าๆเลยนะคะ ใครชอบความเก่า เป็นการตัดช่อด้านล่างนะคะ เนี่ยนะ ต่อไปหลวงพ่อเงินรายการที่2นะคะ เป็นพิมพ์นี้นะคะ อันเนี้ยจะออก เนื้ออะไรไม่ทราบนะ แต่ว่าเป็นสีออกเงินเงินนะ ตัดช่อด้านล่างนะคะ สีออกเงินเงินนะคะ แบบนี้นะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่3ค่ะ เป็นพิมพ์นี้นะ เหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ค่ะ ตัดช่อเหมือนกันนะคะ ตัดช่อเหมือนกัน300 บาทนะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่4นะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่4เป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาเห็นชัดเจนเลย องค์นี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นตัดช่อเหมือนกันนะคะ อันนี้จะมีช่อยื่นออกมาหน่อยนึงนะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าตุ๊กตานะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเรียกเป็นตุ๊กตานะ ลงรักปิดทองเก่าๆ รักล่อนๆเลยนะคะ เห็นไหม รักล่อนๆเลยนะคะ เห็นชัดเจนเลยนะ นี่นะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ ลงรักปิดทองเก่าๆนะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวด แบบนี้นะคะ มีเส้นที่ปากนะคะ มีเส้นที่ปากเก่าๆนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ มีอยู่ดอกเดียวเลย ตะกรุดนะคะ ตะกรุดลงรักนะคะ ลงรักถักเชือกลงรักนะคะ เก่าๆเลย อันนี้ราคา500 บาทองค์เดียวนะคะ ราคา500 บาทองค์เดียวนะคะ ตะกรุดนะคะ500 บาทองค์เดียวเลยนะคะ นี่นะ จัดส่งฟรีทุกรายการเหมือนกันนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย500 บาทนะคะ องค์เดียวเลยนะ นี่นะคะจัดส่งฟรีทุกรายการเหมือนกันนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ EP นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ